วันนี้นะคะเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พรุ่งนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ความพิเศษของมันก็คือ พรุ่งนี้หวยออก สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวปันมีธุระจะต้องเข้าเมืองอยู่แล้ว เดี๋ยววันนี้เรามีภารกิจพิเศษ วันนี้เข้าเมืองแล้วจะถือโอกาส ไป ซื้อหวย ตามมาดูกันนะคะ โอเค ตอนนี้อยู่หน้าตลาดนะคะ ตลาด คาราเฟล แล้วเดี๋ยวก็จะเข้าไปข้างในกัน เพราะว่ามีร้านขายลอตเตอรี่ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าข้างในเป็นยังไงนะคะ ได้แล้วนะคะ อันนี้เป็น หวย ที่กำลังจะออกวันที่ ยี่สิบสอง เดือนธันวาคมที่จะถึงนี้ นี่เรามาซื้อกันที่นี่ นี่อยู่ในตลาดนะคะ เราจะเห็นว่ามีคนต่อคิวเยอะแยะเลย แล้วก็จะมี เบอร์ให้เลือกนะคะ ตรงข้างๆกระจก นี่อยู่ในตลาดนะ เดี๋ยวแพนให้ดูข้างรอบๆ แล้วก็มีซูเปอร์มาร์เก็ตข้างหน้านะคะ ตอนนี้หลังจาก ที่เราได้ หวยมาแล้วหนึ่งใบนะคะ จากที่ตลาดคาราเฟล แล้วเบอร์ที่เราได้ก็คือเหลือเลือกอยู่ประมาณ สามสี่ เบอร์เท่านั้น เพราะวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด แล้ว พรุ่งนี้หวยออก ก็ เบอร์อาจจะโดน โดนซื้อไปบ้างแล้วด้วยนะคะ บางส่วน เดี๋ยวเราลองไปดูนะคะว่าเราจะได้เบอร์ที่อยากได้ในเมืองต่อไปไหม นะคะ เราไปดูกันค่ะ ชะตึง เจออีกที่หนึ่งแล้วนะคะ
They have all these numbers.
เดี๋ยวเราไปดู
Or maybe this one. I don't know. Maybe this one.
ค่ะ อันนี้เพิ่งซื้อออกมา ได้มาสองเบอร์ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าจะได้หรือไม่ ความพิเศษของหวยวันพรุ่งนี้เนี่ย มันมีเยอะมาก เดี๋ยวปันมาเล่าให้ฟังนะคะ หวยมันมีเยอะแยะมากมายนะคะ มีลอตเตอรี่หลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นการแทงบอล ผลบอลก็มีนะคะ หรือว่ามี ลอตเตอรี่ประจำปกติ แต่ที่พิเศษสำหรับวันพรุ่งนี้ก็คือมันเป็นหวยคริสต์มาสค่ะ ซึ่งจะออกวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมของทุกปีนะคะสำคัญของลอตเตอรี่คริสต์มาสที่สเปนคือมันเป็นหวยเป็นลอตเตอรี่ที่เก่าแก่มาก
ความสำ เก่าแก่
มาก ให้ถ่ายให้เวลาทุกคนถ่ายนะคะ กด pause ตอนตรงนี้ก็ได้ แล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างว่า คิดว่าหวยที่เก่าแก่ติดอันดับโลกเนี่ย มันอายุยาวนานแค่ไหน พร้อมไหมคะ ลอตเตอรี่นี้มีมาทั้งหมด สองร้อยเก้า ปีแล้วค่ะ ว้าว สองร้อยเก้า ปีนี่มันไม่ใช่ไม่ใช่เล่นๆนะคะ อันนี้ก็ถือว่ายาวนานที่สำคัญไม่ได้เก่าแก่ธรรมดา
ที่สำคัญ
ไม่เคยเว้นวรรคเลยนะ ตลอดเวลา สองร้อยเก้า ปีมา นางจับกันทุกปี จัดตลอด ไม่ว่าคุณจะมีสงครามโลก สงครามกลางเมือง คุณจะมีเผด็จการ คุณจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ แต่คนสเปนนางไม่ละเว้นจากการเล่นหวยจ้า ที่มันเช็คข้อมูลมานะคะ มันมีปีหนึ่งที่โดนเผด็จการฟรังโกนะคะ ยึดเมือง สิ่งที่นางทำก็คือ ย้ายที่จัด ย้ายที่จัดหวยอย่างเดียวเลย ย้ายย้ายที่จัดสำหรับการจับหวยนะคะ เพื่อหนี ทหารที่บุกเข้ามา ประวัติศาสตร์ที่ยาวนานนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ทำไมเขาถึงเริ่มเล่นหวยกันนะคะ มันเกิดขึ้นในปี หนึ่งแปดหนึ่งสอง ซึ่งเป็นช่วงยุคสงคราม ในยุคสงครามเนี่ย รัฐบาลไม่มีทุนที่จะไปสู้รบ นางก็เลยเกิดการ เอ่อเปิดหวยขึ้นมา เปิดลอตเตอรี่เสี่ยงโชคขึ้นมา เพื่อที่คนจะได้มาซื้อนะคะ สลากกินแบ่งนี้ <laughs> ซื้อสลากไป แล้วรัฐบาลก็เอาเงินส่วนนี้เนี่ยมาใช้จัดสรรนะคะ เพื่อที่จะไปต่อสู้ในสงคราม ข้อที่สองที่สำคัญมากๆ แล้วก็อยากเล่าให้ฟังนะคะ นั่นก็คือรางวัลสงสัยอะสิเท่าไหร่ รางวัลรวมยอดทั้งหมดทำให้หวยคริสต์มาสสเปนเป็นหวยที่มีเงินรางวัลเยอะที่สุดในโลก
It's the world's biggest lottery, and it's called El Gordo, the fat one.
The fat one. People in Spain and around the world bought tickets for the annual draw that could see them win millions.
รางวัลใหญ่เขาจะเรียกว่าเอลกอโดหรือว่าไอ้อ้วนนะคะ มันมีเรื่องผูกเล่ากันมาอีกที ว่ามันใช้ชื่อจากตัวตัวละครในนิยายนะคะ เป็นคนแคระที่อ้วนนะคะ เขาเรียกว่าเอลกอโด ยอดรวมรางวัลทั้งหมดนะคะ มีมูลค่ากว่า สองจุดสี่ พันล้านยูโร นับเป็นเงินรางวัลที่มากที่สุดในโลก ข้อพิเศษก็คือคุณน่ะมีสิทธิ์ถูกหวย เยอะ มาก เป็นหวยที่มีสิทธิ์ถูกพอสมควรนะ ถ้าเทียบกับหวยอื่นๆ มันมีรางวัลทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ด รางวัล แปลว่าคุณมีสิทธิ์ได้รับรางวัลอาจจะเล็กน้อยยิบย่อยใดๆ ว่ากันไป แต่อีกสีสันหนึ่งนะคะที่ถือว่าพิเศษมากๆสำหรับ เวียสำหรับลอตเตอรี่คริสต์มาสที่สเปนนั่นก็คือคนจับสลากจะเป็นเด็กเยาวชนเท่านั้นค่ะ แล้วก็จะเป็นเด็กเยาวชนจากโรงเรียนในมาดริดนะคะ ซึ่งจะเป็นเด็กจากโรงเรียนขึ้นชื่อให้เนาะแต่ว่าจะพยายามอ่านชื่อให้ด้วยซานอิลเดฟอนโซนะคะ อาจจะอ่านชื่อผิดยังไงขออภัยนะคะ เพราะเขาเชื่อว่าเด็กๆเนี่ยเป็นสิ่งที่บริสุทธิ์ผุดผ่องนะคะ เขาจะไม่มีทางโกงหวยกันหรอกจ้า อันนี้ก็ไม่รู้เนาะว่าเขายังไงแต่นี่คือประเพณีที่เขาทำต่อเนื่องกันมานะคะ ที่น่ารักยิ่งไปกว่าคือเวลาเด็กๆเขาจับสลากเนี่ยเขาไม่ได้แค่จับแล้วบอกว่าเลขหนึ่ง
นั้นนั้น
สอง สาม สี่ ห้าค่ะ เขาจะมีเพลงที่เขาจะร้องตลอดการจับแล้วก็จะตะโกนร้องเสียงดังนะคะ เด็กๆก็จะจับมาแล้วก็เอาไว้ให้คณะกรรมการตรวจเช็คอีกทีนะคะ ก็เป็นอะไรที่น่ารักว่ะแก
Mil cincuenta y tres, sesenta mil euros. Ochenta y nueve mil cincuenta y tres, sesenta mil euros. Ochenta y nueve mil cincuenta y tres, sesenta mil
ทีนี้เดี๋ยวปัญจาเล่าความน่ารักอีกอันหนึ่งของคนสเปนนะคะในการ เกี่ยวไหมเกี่ยวก็เกี่ยวส่วนหนึ่งของลอตเตอรี่คริสต์มาสนะคะ เพราะว่า ความเชื่อนิยาม motto ของเขานะคะ ก็คือการแบ่งปันโชคลาภนะคะ แบ่งปันความโชคดีกับคนที่เรา อยู่ร่วมด้วยกันอะไรประมาณนี้นะคะ อันนั้นที่ความเชื่อของเขาจริงๆ แล้วมันคือวัฒนธรรมของเขาจริงๆนะ เพราะว่าเลขที่ซื้อเนี่ยถ้าถ้า ตัวเลขตัวเลขหนึ่งเนี่ย เขาขายกันอยู่ที่สองร้อยยูโร แต่สามารถแบ่งแยกขายได้ก็คือหนึ่งเบอร์เนี่ยมันอาจจะมีหลายใบนะคะอ่ะอย่างเช่นเป็นยกให้ดูตัวนี้เบอร์นี้นะคะ อันนี้ได้มาสองใบ แล้วที่เขาชอบนิยมทำกันก็คือเขาจะ นิยมซื้อด้วยกันนะคะ เป็น community เป็นสังคม หรืออย่างใบนี้ก็คือพ่อแม่ของแฟนซื้อนะคะ แล้วเขาก็ซื้อทีเดียวหลายๆใบนะคะ แล้วเขาก็เอาให้ลูกคนละใบคนละใบ ก็คือใบหนึ่งของปาน แล้วก็ใบหนึ่งของแฟนนะคะ แล้วเขาก็จะซื้อให้ลูกสาว แล้วก็แบ่งให้หลานๆด้วย มันก็จะมีธรรมเนียมว่าคนในระแวกระแวกนั้นเป็นครอบครัวเป็นหมู่บ้านหรือว่าจะเป็นแบบคนในออฟฟิศด้วยกันนะคะ เขาก็จะมีเหมือนเบอร์เหมือนกันหมดเลยนะคะ ด้วยส่วนหนึ่งคือเบอร์เนี่ยมันจะค่อนข้างจำเพาะเจาะจงต่อพื้นที่ด้วยแบ่งแยกว่าเขตนี้เมืองนี้มันจะมีเลขประมาณนี้
มันจะมีไม่ใช่ว่า
เมืองนี้จะมีเลขประมาณนี้นะคะ ก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยคนในระแวกเดียวกันก็มักจะมีเบอร์เหมือนเหมือนกัน มันทำให้เป็นเรื่องแบบ น่าอัศจรรย์หรือว่าความบังเอิญความเฮงของเมืองเมืองหนึ่งในปี สองพันสิบเอ็ด เนอะก็คือคนทั้งหมู่บ้าน เจ็ดสิบ กว่าครัวเรือนนะคะ ซื้อเลขเหมือนกันหมดเลย ก็คือมีทุกคนมีเบอร์นั้นหมด ก็คือถูกกันทั้งหมดเลยทั้ง เจ็ดสิบ หมู่ เจ็ดสิบ เอ่อ ครัวเรือนในหมู่บ้านนั้น ยกเว้น ผู้ชายคนเดียว <laughs> ซึ่ง นางไม่ได้ซื้อ อ่า อันนี้ก็เป็นเรื่อง เรื่องเล่าเล็กๆน้อยๆสนุกๆนะคะ แล้วมันก็มันสามารถทำมาเป็นหนังได้เรื่องหนึ่งนะคะ เป็นการล้อเลียนกันที่คนก็ชอบจะซื้อเบอร์เหมือนๆกันนะคะ ก็คือมันจะมีกลุ่มเพื่อนผู้ชายกลุ่มหนึ่งซึ่งถูกลอตเตอรี่รางวัล แต่ว่าไม่กล้าเอาไปขึ้นเงิน เพราะว่า เขาซื้อกันในสถานที่เริงรมย์ก็คือกลัวเมียจับได้ว่าหนีเที่ยวนั่นเอง อันนี้ก็ทำเป็นหนังนะคะ เพราะว่าหน่วยลอตเตอรี่เนี่ยมันไม่ได้มีแค่หน่วยของรัฐเท่านั้นนะ มันยังมีหน่วยขายย่อยๆที่เขาเป็นผู้รับมาขายต่ออีกทีตามสถานที่ต่างๆ ก็จะเป็นตามบาร์นะคะ หรือว่าตาม ที่ปันไปซื้อกับแฟนอีกอันหนึ่งก็คือไปซื้อที่เหมือนเป็นร้านขายยานะคะ อันนี้ให้ดูชัดๆนะคะ เป็นซองใส่ลอตเตอรี่ที่มีร้าน ร้านหนึ่งเขาให้เรามานะคะ ข้างหลังก็จะเป็นซองแบบนี้น่ารักนะคะ เราก็มีอยู่หลายใบหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นคนชอบลงทุนนะคะ <laughs> นะคะ เงินซื้อลอตเตอรี่คือเงินแฟน แต่เงินรางวัลจากลอตเตอรี่คือเงินเรา เงินเรานะคะ ขอบคุณค่ะ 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 อืมก็แล้วก็ร้านไหนนะคะที่เป็นผู้จำหน่ายเบอร์ที่เขาได้รางวัลใช่ไหมคะ เขาก็จะนับว่าร้านนั้นน่ะเป็นร้านเฮง เป็นร้านที่โชคดี ก็จะมีคนหลายๆคนที่จะตามไปซื้อในปีต่อๆไปนะคะ หรือว่าถ้าเราเคยซื้อจากร้านไหนแล้วถูกเนี่ยเขาก็มีคตินิยมเนอะว่าจะตั้งตามไปซื้อที่ร้านเดิมที่เดิมตลอดทุกๆปีค่ะ
ดูมาถึงตรงนี้แล้วก็อยากรู้ใช่ไหมคะว่าจะถูกหวยไหม อันนี้เดี๋ยวมาเช็คออนไลน์กันนะคะ วิธีการเช็คง่ายๆค่ะ ใส่ตัวเลขของเราไปนะคะ สมมุติว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็เช็ควันที่ด้วยนะคะว่าเราต้องการเช็คลอตเตอรี่ของวันไหน อันนี้เป็นเช็คของนาวิดัตนะคะ แล้วก็กดตรวจสอบได้เลยค่ะ ปะดา ในกรณีแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นการยิ้มหน้าคว่ำแปลว่าไม่ถูกนะคะ แต่เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าปันจะถูกมากน้อยแค่ไหน
That's one four seven eight oh
Eight oh oh.
eight oh eight. Ah.
Yay!
twenty euros, which means that we won twenty euros and we spent one hundred.
Oh, shut up. We won. We won.
<laughs>
We won.
twenty euros, twenty euros. And you lost one hundred forty!
ตาดา เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะคะ ตอนนี้ปันมาอยู่นอกบ้านนะคะ ก็อย่างที่ได้เห็นเมื่อคลิปเมื่อสักครู่นะคะ คือปันถูกรางวัลหนึ่งใบนะคะ ได้รางวัลเลขท้ายหนึ่งตัวนะคะ ก็คือเลขท้ายเป็นเลขแปดตรงกับรางวัลใหญ่เอลกอโดของเขานะคะ ก็จะได้มีสิทธิ์รับเงินรางวัลมูลค่า ยี่สิบ ยูโร ซึ่งจะต้องตกเป็นของเราค่ะ ถึงแม้ว่าเงินคนที่ซื้อกับเงินคนที่ได้จะเป็นคนละคนกัน แต่ไม่เป็นไร เงินนี้จะต้องเป็นของเราแน่นอนนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามปันนะคะ แล้วก็ไว้มีโอกาสจะมาเล่าอะไรสนุกๆอย่างนี้ให้ฟังอีกนะคะ ก็เป็นสีสันน่ารักน่ารักของประเทศนี้นะคะ ยังไงขออวยพรให้ทุกคนนะคะ Merry Christmas ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ก่อนที่จะจากกันไปวันนี้นะคะ ยังไงก็คอมเมนต์กันได้นะคะ ด้านล่างว่าอยากจะเห็นอะไรอยากจะดูอะไรกันอีกนะคะ ปันจะได้มีไอเดียไปทำคอนเทนต์เสิร์ฟให้ทุกคนต่อไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ปันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของปันนะคะ